เอาหอนผมคุณ
ทำมึงสีก็ละสีกับกูแม่ก่อน เดี๋ยวมึงไม่สนะ สีกับมึงมาดิ
พวกตะกอนเธอก็เป็นไห้แล้วก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูป๊าดดูเบิ่งกันเกือบ
นี่ของมึงสีนี้
บ่มีของเจ้าของจักอัน
2,000
โอ้ยก็จะว่าให้กูได้พอเดี๋ยวนี้
เบิ่งดู เบิ่งดู
เออเนี่ยสองอัน
เบิ่งเอาแบ่งกันเอาแบ่งเอาแบ่ง
เอาไหม คันกูไม่ได้ท้อมูกูนั่งให้เหนียว
ไอ้อันนี้เหรอไม่แบ่งกันแม่ผู้ละสี่อันนี้นี่เนี่ย
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาไป
แบบนี้แบบนี้
ผู้ละสี่อัน
เพราะเราเสียไหนมุกกูมีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
ดู เออ
เจ้าของเอาสามสี่ไหม
สาม
คันกูไม่ได้ท้อมูกูนั่งให้อยู่เหนียวผู้ใดจะอาย
ว้าว
มาถ่ายกับผู้ใดครับ
ก็สร้าง
พี่นกบอก
ครับผม
พี่นกมาถ่ายรูปกับน้องก่อน
เอานี่ของมึงนี่
พี่นกถ่ายรูปกับน้องก่อน
ครับผมเดี๋ยวผมเรียกของแป๊บนึง ของมึงเหรอ
กูถ่ายไม่ถ่าย
แม่มึงเอาดิไป เอาแม่กูดูยังไงไอ้น้องกูน่ะ
มึงดูเดี๋ยวแป๊บนึงเออเอานั่น
แม่มึงไม่ค่อยนะ
ถือเอา
มึงแม่งกี่เลขกูจะอันนี้นี่
เอาไปจะไหม
มึงดูโอ๊ยปัดทุกก็เป็นตาสร้างแต่มึงดูประเภทจะมาเฮียแตก
อันนี้เราก็ได้ปั่นกันนี่
มึงดู
เฮ้ยใจปั่น
ปั่นเดี๋ยวนี้
เอามา
ปั่นเอาไหมแบงค์ยังแบงค์กูได้แบงค์กูดู
โอ้ยคือเอา
เอาไปอย่างหลอดมาเอาหลอด
เนี่ย
เอาหนีเอาอย่างอื่นดู ปัดเพียงเป็นไฮอีหลีมึงดู
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่อย่าง แพ้แบงค์กูดำ แพ้แบงค์ เอากูบอกแบงค์ของกูแหม่มึงสิมัดเอามึงดูแบงค์กูน้ำเอา
ไปยังไม่หลายเรื่อง
พอนึงแล้วเนี่ย
ไปยังหลายเรื่อง
บางแพ้เอาขวดที่มันพี่ดามแหม่เอามาเอาขวดด้วยพี่ดามมึงดูมึงเอามาอย่างเหนียว โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว คนละส่วน
เอาก็เป็นเรื่องสัตว์มึงดูโอ้ยเดี๋ยว
ได้ไหม
ไม่ได้ไปกับไปแล้วรถมา
แล้วเปล่าเนี่ยก็เป็นตาแซ่บเลย
ปั่นของกันละไปเดี๋ยวมึงดูโอ้ยเอา
เอาเมื่อได้เสียเอาละไปกันไป
เออท่านี่เบิร์ดเสียว บ้า ยิงสัตว์
เพื่ออะไรสูงเนี่ยแม่
มึงเนี่ย ยังสั่นถุงวันเลี้ยวอยู่มึงดู โอ้ย
เพื่อนไปนำว่าจะได้ดิแรง
กูของกู
เออ
ขอเนี่ยอันนึงแบบ
จะข วดแน่
อ๋อ แรงเนี่ยอันเย็นๆเนี่ยขออันนึง
เอาเย็นๆ
แม่แล้วมันไม่นานนะ
มึงดูเดี๋ยวมันปั่นให้หลอดพะนะ
โอ้ยขวดเปล่าก็นี่
หลอดพะนะเพื่อปั่นไหม
อันนึงอันนึงเออขอบพูดอะไร
เออนั่น
รู้ป่ะคือว่า
เออ
พ่อก็จะความเป็นไม่เงี้ยตามเลยล่ะ ขอบพูดอะไรเด้อ
ได้เบิ้งพูดอะเบิ้งจะมันเงี้ยแต่เงี้ยแต่มึงดู
ในหลายนี่มีของจอป่ะนี่แม่
นั่นน่ะพ่อบอกมาแบ่ง
รถร่วมไม่เกี่ยว
มึงดู โคตรเอาโคตรเอาไม่พอมึงมัน แบนกูจักอันเนี้ยแบนจักอันเร็วเอาแบนในจักอันเนี้ย อะไรเอาแบนมาอันนึงเร็วๆจะกินแบนจะกินแบน
แบนพอไป
มัน
แบนดีกว่าแบนพอดีว่าเรื่องไหน
แบนหมายถึงแบนลักนกเอี้ยงไปสีแหมมสีมัดแบนนี่ยังสั่นโอ๊ยบ่ดีครับจ้า
เอา ใช้กล้องป่ะดิ
ฮะ
ใช้กล้องป่ะ
ใส่
เดี๋ยว
ไม่แตกหรอกที
บักเพี้ยอุ้ยเงินให้เงินขาดทุกปันกันแล้วไปนี่กูถามก่อน
แล้วเหรอนี่พ่อ
แล้วนี่
ให้กูอีหลีบ้านนี่
เอาว่าท่าน
เอา
นี่รู้นะกินแบบเป็นเนาะ
นี่ เออเปลี่ยนตัว
ทางที่เรากินเป็นกลม
มันบอก
เปลี่ยนมาพอแล้ว
โอ้ย แล้วก็แล้วตัว ปาดเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งคักๆ
มันบอกแค่ให้ดีเด้อเอาไม้มือรุ่น
เบิ่งดูเบิ่งดู
ว่าแม่เขาคือรถ
แม่อะไรของมึงแม่เลย
มืออนพ่อกันปั๊มพันไปมาเด้อ
กูสิมาจอดปั๊มน้ำสูอีกเลย ส่วนกูมาปตทส่วนกูมาเซเว่นบ่มีทางกันแล้วกันล่ะ บ่เรียนเขากันแล้วกันล่ะเซเว่นเอ้ยปตท
แม่จะว่าอยากเอาปั๊มจะไปบอกวัดเด้อ
เอียง
อย่าเปิดเพลง
ปั๊มพันไปมาเด้อมือ
กูสิไป เขาหน้ากูสิไปเขาอยู่วัดกูสิมาเขาน้ำสูเบิ่งโลดเบิ่ง
แหมจะไปจมมันนี่
มันไม่อยากเอาน้ำซื้อเพิ่มเพิ่มไปสักทีเนาะ
คือได้คือขาดเบิ่งดูหอบเบิ่งตึ้งโซนตึ้งเซบักต่อบักแพ้มึงกำไปโลดบักสองตัวบักแสบ มึงคักอีหลี อันข้ามึง คือได้คือขาดบางทีกระแสบน้องเขาดิไปแล้วบัดนี้ โอ้ยกูได้ให้